ข่าวด่วนครับทุกคนป๋าอำนาจสุดทนนะครับ เมื่อรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พรุ่งนี้กำลังจะเดินทางไปที่บ้านแพงนะครับ ได้มีการโพสต์รูปหลานสาวแบบนี้เลยครับทุกคน พร้อมเขียนแคปชั่นเนี่ยเอาไว้บอกว่า เย้ได้ยินข่าวว่าอีหลาซิมาฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เป็นข้อความที่ดีใจแบบสุดๆนะครับ เมื่อรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพรุ่งนี้เนี่ยจะเดินไปเดินทางนะครับ ไปที่บ้านแพงนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหนะครับ ไม่เก็บอาการเลยนะครับสำหรับป๋าอำนาจนามวงศานะครับ เมื่อรู้ว่าอีหลาจะมาเนี่ยเชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับทางด้านป๋าอำนาจเนี่ยเดินทางไปหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนครับ ด้วยความคิดถึงของครอบครัวนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้นะครับทางด้านย่าสุภาพเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ถึงน้องนะครับบอกว่าคิดถึงอีหลาน้อยเด้อนะครับและวันนี้ครับทุกคนก็เป็นทางด้านป๋าอำนาจอีกเช่นเคยนะครับที่ได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็โพสต์ถึงน้องบ่อยๆนั่นเองครับเรียกได้ว่าเหมือนหลานสาวแท้ๆเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆเลยนะครับทุกคนป๋าอำนาจเนี่ยก็พักนี้คือแบบว่าโอ้โหแสดงความรักสุดๆเลยกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ย่าสุภาพเหมือนกันครับทุกคนวันนี้เนี่ยก็ได้มีการอัดคลิปวิดีโอครับพูดถึงเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็บ่นคิดถึงอุ๋งอิ๋งนะครับและวันนี้คุณย่าสุภาพนะก็ได้มีการใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในขณะที่กำลังทานข้าวอยู่ด้วยแล้วก็ใส่เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะครับแล้วก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหน้องเนี่ยเป็นถึงพรีเซนเตอร์แล้วอุ๋งอิ๋งเป็นคนของประชาชนแล้วนะครับคุณย่าสุภาพเนี่ยก็ดีใจด้วยกับหลานสาวสุดๆนะครับทุกคนวันนี้โอ้โหอุ้มอิ้มก็เลยเอาแบบว่าโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับของป๋าอำนาจนะครับที่ต้องบอกว่าปกติไม่เห็นป๋าอำนาจเนี่ยโอ้โหแสดงความรักกับใครแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรักมากๆเลยนะครับรวมถึงย่าสุภาพครับ
คิดถึงหลานสาวมากๆบ่นนะว่าคิดถึงอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ ในช่วงวันที่บอสโจขึ้นบ้านใหม่เนี่ยย่าสุภาพครับทุกคนก็เผยอีกนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็วิ่งมาหาคุณย่าเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักครับทุกคนที่วันนี้ทางด้านย่าสุภาพเนี่ยได้ออกมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเมื่อวานนี้คุณย่าก็คือได้มีการพูดถึงน้องแล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยได้มาอ่านข่าวคุณย่าสุภาพนะครับเมื่อวานนี้คนก็คือตามกันไปเยอะเลยไปคอมเมนต์นะครับและเช้านี้คุณย่าสุภาพเนาะก็ได้มีการออกมาพูดอีกหนึ่งครั้งกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งย่าเนี่ยก็คิดถึงแหละแล้วก็แพลตฟอร์มส่วนตัวของคุณย่าสุภาพเนี่ยครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะปกติเราจะเห็นแพลตฟอร์มของคุณย่าสุภาพเนาะโพสต์ศิลปินเนี่ยแทบจะทุกคนเลยในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแต่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถูกโพสต์บ่อยที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นหลานรักของคุณย่าสุภาพนั่นเองครับนอกเหนือจากย่าสุภาพแล้วนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านคุณลุงอำนาจหรือป๋าอำนาจหนึ่งในผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่อยๆก็คือโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่อยๆครับทุกคนแล้วก็บ่นเนี่ยคิดถึงหลานอยู่เป็นประจำเลยนะครับเรียกได้ว่าโดนอุ๋งอิ๋งเนี่ยตกกันไปตามๆกันครับนี่แหละครับทุกคนคำคมหรือว่าสุภาษิตที่เขาบอกว่า อยู่ให้เขาคิดถึงหมายถึงว่าอยู่ให้เขารักจากไปให้เขาคิดถึงนะครับนี่คือครับทุกคนพิสูจน์แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปิดฤดูกาล ทำให้หลายๆคนคิดถึงน้องหลายคนต้องบอกแบบนี้เลยว่าหลายคนคิดถึงนะครับอย่างทางด้านไม่ว่าจะเป็นเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เองนะครับบอสโจโยมนินเองก็บ่นคิดถึงหลานสาวอยู่บ่อยๆลูกสาวอยู่บ่อยๆครับทุกคนเพราะว่าน้องเป็นคนน่ารักครับแล้วก็เวลาอยู่ใกล้เนี่ยครับทุกคนมันมีรัศมีอะไรบางอย่างทำให้แฟนๆเนี่ยหลงรักแล้วก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยหลงรักนะครับทุกคนแล้วก็แบบคิดถึงอ่ะเหมือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับในบ้านฮักนั่นแหละที่ตอนนี้ก็คือแบบว่าคิดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยหนักมากตอนนี้คือเตรียมแล้วก็ plan ที่จะไปวันเปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกได้ว่าอุ้มอิ่มเนี่ยนะครับทุกคนพอได้เห็นในมุมที่คนเนี่ยพูดถึงน้องแล้วก็คิดถึงน้องแบบนี้ครับทุกคนเรารู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดาจริงๆนะทุกคนเนี่ยคือความน่ารักการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนจริงๆนะครับเข้ามาแรกๆเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะยังแบบว่าพิสูจน์อุ๋งอิ๋งก่อนว่าน้องเนี่ยจะน่ารักแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายไหมดังแล้วมีแสงแล้วเป็นคนของประชาชนเป็นมหาชนแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งจะจะลืมตัวหรือเปล่าแต่ทุกคนก็ดูภาพสิครับที่ได้เผยออกมาในแต่ละครั้งนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยซักรองเท้าด้วยตัวเองซักชุดด้วยตัวเองขนของขึ้นรถด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่น้องทำแล้วมันเป็นความเสมอต้นเสมอปลายนะครับก็เลยทำให้ผู้ใหญ่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับ เมื่อวานนี้ย่าสุภาพก็พูดถึงน้องเนี่ยหลายคำเลยบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีเหมือนมีคาถาอาคมเนาะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยหลงรักนะครับอยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอีกคนนึงอยู่ข้างบนเวทีก็จะเป็นอีกคนนึงนะครับเหมือนมีมนต์คาถาอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเนี่ยมาหลงรักได้นั่นเองครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งนะครับนี่คือคนที่ นี่คือผู้ใหญ่ที่เขาอยู่กับวงการหมอลำเนี่ยมายาวนานแล้วเขาพูดถึงน้องแบบนี้ครับทุกคนนั่นก็คือย่าสุภาพนั่นเองซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นร่มโพร่มไทรของเหล่าบรรดาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับเขาก็ยังพูดยังคิดถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้เลยนะครับและวันนี้ย่าสุภาพก็น่ารักมากๆนะครับบอกว่าคิดถึงอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็ดีใจกับน้องตอนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยดังกว่าดาราแล้วเป็นคนของประชาชนแล้วเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้วดีใจกับอุ๋งอิ๋งที่เขาเรียกว่าอะไรได้ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับได้รับงานต่างๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โหปีกว่าๆเนี่ยได้พรีเซนเตอร์สองตัวเนี่ยไม่ธรรมดาต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนศิลปินดาราบางคนอยู่กันมา สี่ห้า ปี นะครับถึงได้รับงานพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยก็ว่ายากแล้วอุ๋งอิ๋งสามารถพิสูจน์ได้แล้วก็คือทำยังไงไม่รู้ว่าให้พรีเซนเตอร์เลือก แปลกครับทุกคนเป็นอะไรที่แปลกมากๆแล้วอิ่มข่าวกระแสเชื่อว่านะครับจะมีอะไรที่แปลกกว่านี้อีกนะครับในอนาคตฤดูกาลหน้าเนี่ยมารอดูมารอติดตามกันเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเป็นยังไงจะจะปังจะเปรี้ยงแค่ไหนเพราะว่าบอสโจตอนนี้คือแบบว่าแค่ป้อนงานให้กับลูกสาวเนี่ยโอ้โหก็หลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์ ร้องเพลงประกอบนะครับแล้วก็เตรียมออกซิงเกิลให้ก่อนเปิดฤดูกาลแล้วก็มีโชว์ใหม่ของอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายนะครับทุกคนที่จะทำให้อุ๋งอิ๋งได้ได้แบบว่าโดดเด่นในฤดูกาลหน้าครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ๋งอิ๋งด้วยก็ถือว่าช่วงนี้น้องก็วอร์มนะครับวอร์มเสียงวอร์มร่างกายนะครับทุกคนเตรียมตัวเนาะเพื่อที่จะเดินทางไปฤดูกาลหน้าซึ่งก็เร็วๆนี้เนาะ อ่าก็สิงหาแล้วก็กันยาครับทุกคนอ่าไปปลายเดือนกันยาเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็จะเริ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรเริ่มทำโชว์เริ่มอะไรแล้วครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วเนาะเร็วครับทุกคนมันเร็วแล้วก็อีกอีกเอ่อสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มได้นะโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับต้องขอตัวแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมีข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวอุ้มอิ่มจะมาแจ้งทุกคนนะครับรักทุกคนครับ